สวัสดีนะคะพี่น้อง SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ Yaisom พี่น้อง Yaisom สิมาเพาะชำต้นองุ่นพี่น้องเนี่ยอันนี้สั่งซื้อมานะคะ พันนิ้วมือแม่มด เห็นพันแปลกดีพี่น้อง Yaisom ก็เลยอยากจะปลูกไว้ในสวนมักกินคือกันพี่น้ององุ่นเนาะ ซื้อห้ากิ่ง ห้าต้นกระแถมหนึ่งพี่น้องเป็นหก แต่ราคาก็น่าซื้ออยู่พี่น้อง ว่าจะเพาะลงถุงดำไว้ก่อนเนาะ รากเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้เพิ่งได้เมื่อวานนี้ ตอนแรงพี่น้องเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้แหละ หกต้นหกกิ่งพี่น้อง แกะกิ่งตอนพี่น้องให้ แว่นตากะ กระจกตารุดพี่น้อง <laughs> โอ้ใส่ดุหลาย โอ้สิเห็นโง่ ว้ายตา ไม่มีกระจกตาเลยนะเนี่ย ตัดรากเขาสิบอก มีด โอ้ย นี่คือมีดฉันเหรอเนี่ย โอ้ยมัดแน่นเนาะ อืม อืม วายราก ใบนี่น่าจะเอาออกเนาะ หลายเกิน ดินกันรดน้ำไปแล้วพี่น้อง นี่ เติมเติม ไหนกิ่งต่อไปสิ จะตัดข้องขึ้นหรือเปล่า ไหนดูสิ ไม่มีแว่นใส่ มีดก็ไม่คมด้วย โอ้ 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 เก่งนะ โอ้ ได้อยู่เนาะ แม่ตาเรา ใช้ถุงอัน รุ่น ถุงขนาดเล็กเนาะถุงใส่ขนาดเล็ก แล้วก็กาบมะพร้าวขุยขุยมะพร้าวพี่น้อง ขุยกาบมะพร้าว ถุงนี่ก็ผ่าครึ่ง มัดปากแล้วก็ผ่าครึ่ง เพาะลงถุงดำได้หกถุงเลยพี่น้องไง หกถุงหกต้นนะคะ ใบกระตัด ต้นละใบสองใบสามใบ ยังบอกกล้าตัดเบิดพี่น้องกลัวต้นเขาตายนะคะ ยังบอกเคยปลูก ใครมีวิธีการอย่างก็แนะนำเนี่ยเด้อพี่น้อง เดี๋ยว Yaisom สีออกไปไว้ด้านนอกแล้วก็ เอามุ้งกางให้เขาพี่น้องกันแดดเนาะ เอาไว้ด้านนอกอะเฮ็ดให้ต้นเขาแข็งแรงนำพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปปลูกที่หลังเนาะพี่น้อง